คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียน ไอ ดี เกมมากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม onepiecebountyrush Thailand กลางปลอดภัยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง ห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะคลิปนี้มาอยู่กับแชงฟ้านะครับผมนะมีน้องชายท่านหนึ่งนะครับผมสนับสนุนเข้ามานะบอกเลยพี่แชงฟ้าตัวนี้ผมบูตันครับโอเคนะครับเหรียญสามฟี่เดรสเออไม่ใช่นะครับผมสามฟี่มีฟี่สามสิบล้านห้อยมาด้วยนะครับผมนะแล้วก็เป็นเรื่องของ sub ร้อยหกสิบเก้าเลยนะ full sup มากๆเลยนะครับผมนะอืมเรียกได้ว่าตึงจัดๆเลยนะครับโห meta แดงเพียบเลยบอกเลยตัวนี้รับมือได้นะครับเรามาเล่นแบบ full gameplay กันเลยดีกว่าน้องชอยเล่นโดยตัวทีมนั่นเองนะครับผมนะนี่อีกหนึ่งคลิปนะครับผมสำหรับแชงฟ้าเฮ้ยแหมคิงมันอ้อมมันมันเขาเรียกมันฉีกมันฉีกปาดธรรมดาไปหมื่นห้าครับผมชิวๆ <laughs> แรงจัดเลยนะครับคือถ้าบูตันนี่มันก็จะได้ความถึกด้วยนะอืมเคาน์เตอร์ไปก่อนนะครับอ้าวเรียบร้อยดีครับผม <laughs> อุตส่าห์ผมกดเคาน์เตอร์พลาดแล้วนะมันก็ยังกด skill มาเจอเรา <laughs> โอเคเรายึดหน่อยนะ ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับผมเล่นด้วยฝีมือจริงๆนะครับผมเพราะว่าถึงแม้ว่ามันจะเล่นง่ายแต่มันไม่เท่าแชงเขียวนะครับผมนะเพราะมันไม่มี skill อมตะเลยเลยมีแค่เรื่องของอ่า เขาเรียกว่าจุดเด่นก็คือเคาน์เตอร์นะอืมตัวนี้มาดูกันว่าน่าปั้นไหมนะครับส่วนตัวผมบอกเลยโคตรน่าปั้นเลยนะถ้าคุณเป็นคนมี skill play นิดนึงนะบอกเลยเหมาะมากเลยทีเดียวไม่ต้องไปเล่นเลลี่ก็ได้นะครับผม <laughs> เลลี่นี้มันเล่นยากไม่ใช่อะไรหรอกนะอืมโอเคมาเลยครับผม skill ต้องแรงแบบนี้โอ้เป็นโซโลนะครับผมอยากเจอโซโลตึงๆอืมปาดไปเลยหนึ่งทีหมื่นเก้าวิ่งเลยนะครับผมโซโลเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคิงมาว่ะอืม โอเคครับกดเคาน์เตอร์ไปนะฮะอ๋อคิงมาเรียบร้อยครับผม <laughs> แม่โดนไอ้นี่ไปนะโอ้จะโดนห้าธงว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนห้าธงเป็นไปได้อย่างไรไอ้คิงนี่มันน่าเบื่อนะครับผมแล้วมันต้องโดนแล้วไม่ต้องโรบินก็ได้ไม่ต้องถึงมือโรบินอะไรเฮ้ยใครโดวิ่งมาทำอะไรเล่นนอกธงยังเลยวะ <laughs> เฮ้ยใครโดนตัวนี้เล่นนอกธงนะครับผมหมายถึงว่ามันชอบวิ่งไปวิ่งมานะแต่ไม่เป็นไรครับผมปาดมาแล้วเรียบร้อยฆ่าใครโดนได้เลยครับบอกเลยเก็บแตกมาโคตรตึงตัวนี้เน้นเก็บแตกนะอืมแต่ว่าปาดธรรมดาถ้าเป็นสีชนะทางนี่ผมบอกเลยนะครับผมว่าโคตรแรงนะเมื่อกี้เพราะว่านี่บูตันเลยนะแล้วมันจะถึกด้วยนะเฮ้ยปลามาว่าอืมเก็บด่วนรู้แล้วนะครับผมบอก <laughs> เก็บธงด่วนก็รู้แล้วปลามันมาไงในยึดไปเลยครับเรามี buff def ด้วยนะครับจะโดนฐานะพี่โปตีนะอืมอู้ เหยื่อเพียบเลยนะครับผมสะบัดกิฟฟอนหนึ่งทีนี่ไงโดนไปสี่หมื่นคุณเห็นไหมแต่ว่ามีการตายครับผมแล้วก็นี่ไงเคาน์เตอร์ไปดีโคโนเซนโซ <laughs> ตายเรียบเลยฮะคิงบินมาไม่ดูเพื่อนเลยครับผมอ้าวไคโดอีกแล้วไอ้นี่เป็นไรมากวะเล่นแต่ไคโดนี่ไม่ buff def โอ้โหไม่ buff def โดนหนักเลยฮะโดนหนักอยู่นะครับผมโอเคคิงอือแหม skill นี้มันโกงจริงนะมัน warp มานะครับผม โอเคใจเย็นไม่ต้องรีบอู้ อะไรล่ะสะบัดกิฟฟอนอีกหนึ่งทีไม่ต้องเข้าธงสองหมื่นแปด <laughs> โคตรแรงนี่ buff มาแล้วนะอืมอะไรเก็บอีกหนึ่งนะโอ้โหอย่างตึงนะ tag team กับบิ๊กมัมนี่ไงโคตร god เอาเลยเพื่อนเคาน์เตอร์อีกหนึ่งทีเอาเลือดไปก่อนอืมอะไรอะไรบักล้มเหรอบักล้มเหรอฮะ <laughs> ไคโดมันทำอะไรเนี่ยไคโดนี่แบบถ่วงนะครับผมแบบนี้นะอืมโอเคโอ้โหคิงสองตัวเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องอืมยังไงยังไงหลบเข้ามานะครับผมนี่ตีไปนี่ตายไหมตายไปแล้วก็สะบัดกิฟฟอนโชว์สาวไปทีนึงไม่โดนแน่เสียดายนะครับผมงั้นเก็บอีกหนึ่งตัว เก็บจบไปครับแมตช์แรกครับอย่างตึงเลยอันนี้คือแชงฟ้าครับผมบอกเลยว่าเก่งมากจริงนะไปดูแมตช์ต่อไปกันเลยครับผม ครับเราอยู่ดาวรกเท้านั่นเองนะอยู่กับแชงฟ้าบูตันเลยนะครับผมนะตัวนี้แบบผมเล่นทีไรก็แบบชอบมากๆเลยนะอืมถ้าถ้าคุณเป็นคนเล่นแบบช่ำๆหน่อยนะตัวนี้แม่งโกงจริงนะครับผมนะเก่งเลยอ่ะมันเก่งนะมันใช้ skill play นะอืมนี่ปาดเลยนี่หนึ่งที <laughs> โอ้ไม่โดนนะครับผมนะไม่โดนโซโลโอเคเราจะไม่ขัด skill เพื่อนนะโอเคบิ๊กมัมตัวนี้มันแสบนะครับมันแสบมันแสบแปลงร่างนะมันจะลักไก่ฮะมันจะดึงธงไม่ส่งคนยืนไงอืมโอเคตรงทุกคนไม่ดึงโอ้โดนช็อตว่ะ อย่าดึงอย่าดึงเนี่ยมันโกงอย่างเงี้ยบิ๊กมัม <laughs> ถ้าใส่วิ่งตัวใหม่มี passive นี้คือโกงเลยนะเอาแค่บิ๊กมัมก็พอแล้วจริงๆได้เงี้ยตีไปนะพูดถึงบิ๊กมัมหลบออกมาโอ้มันไม่ perfect dodge เรียบร้อยอะโดนสเก็ตนะ บิ๊กมัมสองตัวเหรอก็ไม่ขนามือหรอกจริงถ้าเราถ้าเราเก็บแตกมาบิ๊กมัมนี่โดนปาดแป๊บเดียวแตกเลยนะเพราะสีแล้วเขาแพ้ทางนะอืมโอเคงั้นก็นี่สะบัดกิฟฟอนโชว์สาวไปที่โอ้โหเรียบร้อยอะพูดไม่ทันขาดคำนะช้ำจังเลยโอ้ตีติดไฟเหรอตีติดไฟผมก็ตีเลือดลดอยู่ดีนี่โอ้โหตีเลือดลดอยู่นะครับผมนะสะบัดกิฟฟอนโชว์สาวไปทีตัวใหญ่อะมองไม่เห็นนะผมตั้งท่าอยู่นะอืมโอ้โหแต่ผมก็หลบไม่ทันไงปืนใหญ่เมเซอร์นี่มันเก่งนะครับผมมันแรงนะโอ้โหโดน knockback ทีหนึ่งหมั่นไส้แล้วผมไม่ไหวแล้วจริงรอ skill นิดนึงเล่นแถวสองไปเลยนะครับผมนี่เพราะเราอยู่วงนอกแล้วกระโดดมาแถวสองนิดนึงนี่ <laughs> ตีมันตีธรรมดามันเดินได้มันโกงอย่างเงี้ยอืมโอเคเรามีลูฟีดนะครับผมนะโอเคใกล้ละใกล้ละโอเคสะบัดกิฟฟอนไปเรียบร้อยครับผมลัดลูฟีดไปหนึ่งตัวโอเคดึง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 ก่อนดึงก่อนอุ้ยหลบได้นะผมไม่โดนรถบัฟไม่โดนแรงนั้นนี่ตีดอกสามพันนะชิวๆไปดิ ดึงแล้วเรียบร้อยนะครับผมไคโดขอบคุณนะโอเคอ่าช็อตอะไรอุ้ยมีคิงนะผมต้องระวังแต่ผมคงไม่เข้าไปกันคิงนะผมเอาสะบัดกิฟฟอนโอ้ไม่ได้ว่าลูฟีดนะผมมันแย่งซีนนะโอเคธงบ้านโดนนะครับผมเวลาครับเพื่อนน่าจะกันอยู่นะไม่ต้องรีบนะเดี๋ยวเรารอคิงคือตัวนี้สู้คิงได้เอาที่จะพูดพูดตรงเลยนะสู้คิงได้ถ้าไม่โดน skill พุ่งมานะเนี่ย skill พุ่งมาแล้วถ้ากดเคาน์เตอร์สวนไปนี่คือยิ้มเลยนะเห็นไหมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วสะบัดกิฟฟอนสองหมื่นนะ <laughs> นี่เกือบแตกครับเลือดเหลือหนึ่งมาเนี่ย นี่ไงโดนไปหนึ่งทีแม่ไม่มีใครอัดเลยนะครับโคโนเซนโซไปไหนนี่หลบออกมานะครับผมนะ อืมโอ้ยใจเย็นตีปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่ไง ตายหรือเปล่าล่ะ <laughs> โอเคอู้คิงแม่งสามตัวเลยเหรอ อะไรไปไหนอะ <laughs> ลักไก่แต่ลักไก่ไม่เห็นเหรอว่ายืนอยู่ <laughs> โอเคครับโอ้โหบอกเลยว่าแชงเราเก็บหมดนะถ้าเป็น meta แดงนะนี่ก็คือแบบ วี เอส meta แดงเลยนะเออนะครับผมเมื่อกี้เหมือนเขาดอนแล้วแล้วก็สะบัดกิฟฟอนอีกทีโอ้โหสองหมื่นเก้าคิง คิงต่อยบินมาก็ไม่รอดนะครับผมนะเออโดนไปสองหมื่นเก้าอะไรทำไมเอาบิ๊กมัมอ้อมนะครับผมสิบกว่าวิบิ๊กมัมไม่น่าทันนะโอเค นอกจากว่าแฟรงกี้เราจะตายแล้วก็เปิดโปรยึดธงนะนี่ไงตายไปดิเพื่อนแล้วก็กดเคาน์เตอร์ไปตีตีตีชั้นทีตีชั้นที <laughs> โอเคครับเรียบร้อยครับนี่แมตช์ที่สองจบไปครับบอกเลยว่านี่ตัวนี้เถื่อนจริงนะครับผมนะโอเคไปพบแมตช์ต่อไปเลยครับ เอาละครับผมอยู่แชงไฟหนึ่งครั้งนะครับผมดัดเดโรซ่านั่นเองนะนี่ครับผมเรามาแชงเขียวนะครับผมว่าไงใจน้องแกเป็นรุ่นน้องนะเว้ยโอเคเดี๋ยวเรายึดตรงนี้ก่อนนะครับไม่ต้องรีบนะยึดตรงนี้ก่อน โอเคครับด่านนี้แชงแชงตัวนี้ก็ดีนะครับถ้าเล่นแถวสองดีๆนะมันปาดข้ามข้ามเขาเรียกว่าข้ามฟากได้นะมันมันเก่งไงเข้าใจว่าเออนะครับผมเดี๋ยวผมปาดไคโดให้ดูนะครับมันข้ามสะพานไปโอ้โหโดนหมื่นห้าเด้งเลือดนะครับผมกันตายเด้งเลยทีเดียวเออเอาหลบได้ปะโถเว้ยแม่งอะไรอะไรทำไมลูฟีดนะครับผมนะโอเคเราเคาน์เตอร์ไปครับโคโนเซนโซเรียบร้อย <laughs> ไอ้บิ๊กมัมบิ๊กมัมบิ๊กมัมจะยึดตรงไม่โรเจอร์ทำอะไรทุกอย่างเร็วนะครับผมนะตีผมเอ่อผมต้องระวังบิ๊กมัมว่ามันจะเอาธงกลางให้ได้นี่ตีตีมันไม่ออกธงนะผมต้องตีเป็นชุดอะนะมันถึงจะออกธงนะ ถ้าตีสองทีไม่ออกแน่ๆนี่เรียบร้อยมันได้ธงนะครับผมนี่แหละคือเรากันธงไม่ได้นะจังหวะนี้ผมบิ๊กมัมมันดึงนะโอเคโอ้โหโอเด้งโคตรตึง <laughs> โอเด้งแม่กระโดดปาดบิ๊กมัม ลงไปตุยเลยนะโอเคสะบัดกิฟฟอนไปเลยโอ้โหสองหมื่นครับผม <laughs> สองหมื่นแปด นี่ไม่มีการตายที่บอกโซโลเอาเลือดที่ไหนมา <laughs> มากันวะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับผมโอ้โหโซโลแตกเรียบร้อยครับ บิ๊กมัมติดไฟนะครับผมติดไฟผมก็ยังแรงอยู่โอเคโอเคเราดึงธงกันนะดึงธงกันโอ้ไม่ได้นะครับผมคิงมาโอเคคิงเอนจินมาโอ้โหมันบินไปตรงโน้น ธงหายธงหายใจเย็นนะไม่ต้องรีบเราไม่มีคิวสองมันปาดมันแตกเลยนะครับผมพอเราเก็บแตกมาแล้วนะครับ มาไงจ้าสวัสดีจ้าคิง อืมคิงโอ้ห้าธงเพื่อนดึงธงก่อนเร็ว ดึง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  ยึดก่อนยึดก่อนไม่ต้องรีบฮะโอเคโอเคโดไม่ยอมกันธงโอเคครับงั้นก็ปาดเรียบร้อยครับผมสองหมื่นสามนะ <laughs> คนแรงนี่โคโนเซนโซที่ที่ <laughs> ผมเห็นมีตัวเดินเข้ามาไงนึกว่ามันจะ skill ใส่ผมไงอืมเลยใช้หางที่สังเกตนะครับผมอะไรอ้าวเฮ้ยทำไมอ่ะโอ้โหเดี๋ยวมาโตโอ้โหไม่ได้ล้านนะครับผมเราต้องเก็บแตกนะต้องให้ตัวนี้เก็บแตกนิดนึงนะมันถึงจะเก่งนะครับผมเวลาเจอแชงเราต้องพยายามให้เขาฆ่านะครับผมเออถ้าคุณไม่ใช่ตัวเก็บแตกแบบแชงอะนะอืมซึ่งมันไม่ค่อยมีหรอกเก็บแตกแบบฆ่านะนี่ไงปุ๊บปุ๊บนี่โอ้ยหลบได้ครับผมงั้นก็สะบัดกิฟฟอนไปโอ้โหโดนไม่โดนแต่ว่ากระเด็นนะนะ ตายนะครับผมโอเคสะบัดกิฟฟอนโอ้ไม่โดน <laughs> ใจร้อนไปนิดหนึ่งอะแม่โอเคไปไหนฮะบิ๊กมัมโอ้โหบิ๊กมัมโดนแรงอยู่นะเราจะตายแล้วนะครับผม <laughs> เราจะตายแล้วคิงเยอะเกินคิงเขาใส่วิ่งเขาตึงนะผมต้องระวังนิดนึงโอเคเรากันตรงกลางแล้วเราไม่สนละโอเคครับมาดูครับมั่วจังหวะมั่วโอ้โหมั่วมั่วมั่ว เดี๋ยวเคาน์เตอร์มาแล้วนะครับผมแต่เดี๋ยวเข้าไปมั่วอีกทีนึงหลบออกมานะโอเคเคาน์เตอร์บิ๊กมัมนี่กระเด็นไปขอเลือดขอบคุณนะมันตัวใหญ่มันมองไม่เห็นเรานะครับผมไม่เห็นเราใช้เคาน์เตอร์นะอืมโอ้ยเรียบร้อยครับผมโดนปืนใหญ่เมเซอร์นะครับผม เสียดายว่ะแพ้ไปเนี่ยดึงธงหน่อยเพื่อน ดึงธงหน่อยครับโอเคเล่นเลลี่นะครับดึงธงหน่อยครับแพ้ปะเนี่ยโอเคสามสองโอ้โหได้อยู่นะครับสะบัดกิฟฟอนนะครับผมนะโอเคเรียบร้อยครับผมแมตช์นี้บอกเลยว่าก็ใช้ได้อยู่นะผมเล่นยากตึงอยู่นะฝั่งนู้นเขาค่อนข้างจะเก่งนะมีสายโล่นะครับผมผมแมตช์สุดท้ายกันนะครับ
来い。俺たちが相手をしてやる。
นะครับก็หวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้นะครับผมและฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมตั้งใจทำมากๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวที่ที่ผมทำหลังๆก็เลยอยากจะทำเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าผมชอบมากเลยนะครับผมแต่ไอดีหลักผมเนี่ยมันไม่ร้อยไงอืมนะถ้าร้อยผมเล่นเป็น main แน่นอนนี่สะบัดกิฟฟอนสวนไป <laughs> ทำเพื่อนเหรอหาทำเพื่อนเหรอโดนไปนะครับผมเกือบตายอ่ะทีเดียวเกือบตายอ่ะคิดดูดิแชงตัวนั้นเกือบตายเลยนะครับผมโคตรแรงเลย <laughs> โอเคอุ้ยมีใคร warp มานะครับผมเป็นไคดี้ไคดี้โอ้โหมัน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 คือฝั่งเราไม่มีโล่ไงถ้าฝั่งเราไม่มีโล่เนี่ยไคดี้มัน warp ได้นะผมวันดีจะหลบมา <laughs> อย่างนี้ก็จบดีครับโอ้โหตีมันตีสวนนะครับตีสวนแล้วไงสะบัดกิฟฟอนไปดินี่เลยไม่โดนตัดเลือดนะครับผมก็ตึงอ่ะยังไม่โดนตัดเลือดเลยนะอืมโอ้ตีเราตีเราโอ้โหแรงแหละโอ้โหพ่นไฟพ่นไฟได้ได้พ่นไฟโดนนะครับผมนี่มันตีสวนใครโดนได้โคตรตึง หลบมาอีกทีแล้วก็โดนสะบัดกิฟฟอนมันโดนแล้วนะครับผมแม่จะ warp ละสิ <laughs> จะ warp ละสิไอ้น้องโอเคแล้วเรายึดไปฮะตอนนี้เราได้นะโอ้ธงธงธงขวาโดนนะครับผมเอ้ยอย่าปาดนะอย่าปาดนะใจเย็น แทงฟ้าโอ้โหฝั่งนู้นตายหมดนะครับโอเคโอ้มีลูกลูกสาวด้วยนะครับผมมีน้องตะด้วยนะเดี๋ยวเรารอป่าดูนะน้องตะค่อนข้างสู้ยากอยู่นะถ้าโดนแช่นะครับผมอืม เนี่ยมีสายโล่ไม่ยอมมาเล่นนะแต่ทีแรก <laughs> ผมต้องมานั่งกันนะ อืมโอ้โหโดนไปก่อนนะครับผมนะติดอ่างี้โดนฐานะแล้วนะครับผมถ้าโดนฐานะเราจะได้เดฟนะอืมโอเคโอ้ยโดนอุตายหนึ่งทีฮะ ลูกสาวสวัสดีจ้าทำอย่างนั้นไม่ดีนะจ๊ะสะบัดกิฟฟอนไปหนึ่งที่โอ้โหเก็บหมดเลยฮะเก็บไอ้แชงด้วยนะผมไอ้แชงเมื่อกี้ <laughs> บอกโอ้เล่นเล่นแถวสองตั้งนานแม่มาโดนซะแล้วนะครับผมโอเคเรารีบยึดกันนะตอนนี้โดนตัดเลือดนะครับผมค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะอืมหลบมาก่อนนะครับ แหมเป็นคิงนะผมหลบคิงนะเมื่อกี้ โอเคบิ๊กมัมอีกแล้วโอเคโอ้มึงหลบได้ไอ้น้องช่ำเฮเวลี่เฮเวลี่โอ้โหเกือบโดนเกือบโดนลูกไฟอ่ะมันไม่มายึดแล้วนะผมกดเคาน์เตอร์ว่าวไปแล้ว โอเคดีมากลูฟี่ เรียบร้อยหูลูฟี่มันทีเดียวบิ๊กมัมแต่โอ้โหเก็บสี่ฮะทีมนู้นแบบว่าบอกว่าเหนื่อยนิดนึงนะ <laughs> ทีมเราก็ตึงนะผมขนาดไม่มีโล่แล้วบิ๊กมัมเราตายง่ายนะผมนะ อืมเราจะมาแพ้เพราะไม่มีโล่หรือว่าบางทีอ่าสะบัดกิฟฟอนมั่วซั่ว สะบัดกิฟฟอนคืนไปดิสี่หมื่นนะเห็นปะล่ะ <laughs> โคตรแรงนะ น้องอูน้องอูตะอ่าไม่โดนนะครับผมอ่าทำเพื่อนเหรอทำเพื่อนเหรอนี่สะบัดกิฟฟอนโอ้ไม่โดนนะครับผมน้องอูตะก็ไม่ยอมสวนกลับมานะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอืมไปไหนล่ะฮะไม่เรียบร้อยครับผมหมื่นสองครับผมตีธรรมดาครับ โอเคคิงทำไรอ้อม คิงอ้อมชอบท่าเดินคิงนะผมชอบท่าเดินคิงอยู่นะ <laughs> อ้าวไอ้ทำบิ๊กมัมทำแม่เอ้ยแม่ทำไมไม่ดึงแม่ไม่อยู่ธงเหรอวะอืมสะบัดกิฟฟอนอย่าเพิ่งเข้าโอ้โดนเหมือนกันนะครับโอ้ของฝั่งเราก็มีแชงฟ้านะเนี่ยแม่ไม่ยอมนะแม่ไม่ยอมเข้าธงนะอืมเรียบร้อยครับผมก็จบไปสำหรับเรื่องราวของแชงฟ้านะครับผมอยากดูตัวละครอะไรเดี๋ยวผมพยายามทำให้นะครับผมถ้ามีผมทำให้เลยนะครับผมนะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนี่สวัสดีครับ
さあ、とびっきりの酒を用意しろ。よう、侍。いや、カムサリ。